สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Online Station Channel ครับ เทปนี้นะครับเป็นเทปพิเศษนะครับที่เราจะมาทำการอะไรเซียนทำการจำลองนะครับสถานการณ์ของเกมเกมหนึ่งยอดฮิตมากนะครับในหมู่ของ caster ซึ่งก็คือเกม Outlast Outlast สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการจำลอง Outlast in Real Life สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับมีสองคนคนแรกนะครับคุณหน้าคุณตาคนดีนะฮะน้องจุ๊บแจงหรือจับจางนะครับ
เรียก
นี่ครับพิชนอกจันทโว
พี่จะทำอะไรถามแจงเนี่ยอยากทำอะแล้วดูเครื่องสำอางพี่โบให้มาอย่างแพงดูสภาพทำนี่แต่ละคน
อืมก็
มีความสุขโอเคพวกพี่มีความสุขแจงก็ดีใจขอบคุณค่ะ
สำหรับตอนนี้นะครับน้องจับจางก็ได้เตรียมพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี่
เรียกได้ว่าตัวพร้อมแต่แต่ใจนี่ไม่เอาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นอย่าเสียงสั่นลูกก็จะมีนี่ครับเป็น action cam นะครับติดหัวน้องอยู่นะฮะ
โอ้โคตรปวดหัวเลยจริงๆ
นะครับแล้วก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกล้องมือถือนะครับเหมือนในเกมที่ว่ามีเป็นกล้องแบบถ่ายในที่ใช้บ้านๆนะครับเป็นกล้องครับแล้วก็เปิดแฟลชเอานะครับอันดับต่อไปนี่ครับขอเชิญกับ caster ของเราน้องแป้งนั่นเองครับวันนี้ครับดี
สวัสดีค่ะ
เตรียมใจมายังฮะ
ไม่
ไม่นะฮะไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยว น้องแป้งเนี่ยก็คือกับน้องจับจางเนี่ยจะเข้าไปทีละคนนะครับ
อืม
เราไม่ได้ให้ไป co-op
โอเค
single player นะครับ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยตีสองนี่ได้โอทีป่ะ
สามสาม ไม่ได้ทั้งสองคนนี้นี่ครับจะเข้าไปทำภารกิจก็คือหาถ่านจำนวนสี่ก้อนนะครับเหมือนในเกมนะครับแล้วก็ป้ายซึ่งเป็นป้ายแห่งความจริงนะฮะในสถานที่แห่งนี้นี่ครับของ Outlast เนี่ยเป็นโรงพยาบาลบ้าอันนี้เราเปลี่ยนเป็นออฟฟิศคนบ้าคือคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศนี้ก็มีแต่ไม่ปกติ
พวกสติไม่ดี
ใช่ครับถูกต้องครับเดี๋ยวคนแรกของเรานะครับน้องจับจางพร้อมไหม
ไม่พร้อม
ต้องไปแล้ว
แล้วมันจะหลับทำไมเนี่ย
ต้องส่งแล้วครับเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านพอดีเร็วๆนะครับเดี๋ยวผมจะส่งน้องจับจางเข้าไปนะครับ
กลัว กลัวไม่เห็นถ้าแกล้งแดง
ใน ออฟฟิศคนบ้านะครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในรายการ Real Life ซึ่ง ต้องบอกออฟฟิศนี้คือเราก็ทำงานอยู่เป็นประจำแต่ความรู้สึกมันก็น่ากลัวมากๆเหมือนเดิม ห้องแรกนะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องน้ำกันก่อนดีกว่า เนาะแป๊บนึง เจอแล้วนะคะฐานก้อนแรก นี่ฐานก้อนแรกของเรา อันนี้ก็เป็นโซนของห้องน้ำชายนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ โอ้ตกสะโครกด้วย โอเคตอนนี้เราก็ได้ฐานก้อนที่สองนะคะตอนนี้เรามีสองก้อนแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยจะบอกว่าเราต้องไปหาฐาน ก้อนที่สาม แล้วก็ก้อนที่สี่เราถึงจะไปหากระดาษแห่งความจริงได้นั่นเอง อันนี้ค่ะจุ๊บแจงขอเป็น Outlast เวอร์ชัน ดี แอล ซี แล้วกัน เพราะว่าตัวเอกรอดนะ โอ้ย เจอแล้ว เดี๋ยวหยิบก่อน อันนี้นะคะก้อนที่สาม ไปเราไปต่อกันดีกว่า ก้อนที่สี่อยู่ไซอ่ะ ตอนในเกม Outlast นะคะเราก็ต้องหาฐานทั้งหมด เออไม่ไม่ทั้งหมดก็หาเรื่อยๆแหละ เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว อุ้ยฐานก้อนที่สี่นะคะเจอแล้ว อันนั้นอะไรวะ โอเค ห้องนี้ไม่มีแล้วมั้งเดี๋ยวเราลองไปห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ เปิดประตูดีกว่า ว่าพอตัวเองมาอยู่ในบรรยากาศนี้แล้วมันจะน่ากลัวขนาดนี้ ตอนนี้ไม่มีโอไม่มีแอปอะไรทั้งนั้นนะเจอแล้ว แหกปากทำไมเนี่ย ป้าหลังต่อไปกันนะคะ เอ้า ก็เมื่อกี้นะคะจุ๊บแจงก็ได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วรอบที่สองเนี่ยก็จะพานี่เลยพี่แป้งนะคะ zbing z จุดเข้าไปขอสอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย
ก็ ตอนแรกก็ กลัวนะแต่ว่าพอมีพี่ข้างนอกเนี่ยเขาบิวเรื่องผีมาประมาณ
อืม
ห้าหกเรื่องก็รู้สึกว่า มาก
คือไม่ได้กลัวน้อยลงเลย
ไม่เลยมันมากขึ้นแล้วก็ทวีมากขึ้น
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นไม่น่ากลัวเลย
โอเค สู้
โอเคสู้ๆค่ะ เย้
ก็ตอนนี้นะคะ โอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหนูขอ ขอมาทำงานนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาหาถ่านนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าขยับสิคะ เฮ้ย ก็หาถ่านนะคะ ถ่าน ถ่านอยู่ไหนอะ เฮ้ยถ่านอยู่ไหนอะ ไม่มีเลยอะ เฮ้ยอะไรอะ มันมัน ตอนนี้แป้งไม่เจอถ่านเลยนะคะ เฮ้ยมันไม่มีจริงๆอะ มันห้องนี้มันไม่มีอะเนี่ย ไปถึงตรงนู้นป่าวะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษนะคะหนู หนูขอมาทำงานนะคะ หนูไม่ได้ เฮ้ยถ่าน โอ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยตายตาย โอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วบาย ตอนนี้ก็ อยู่ในห้องโถงนะคะ เฮ้ย ไม่เอานะ โอ้ทะเลแสนงาม เดี๋ยวเราลองไปหาโอ้ยเสียงประตูปิดอีกแล้วอะค่ะ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหอยู่ในหลืบ โอ้ยตอนนี้มีเสียงเคาะนะคะ อุ้ยจริงๆปะเล่น Outlast ยังไม่หลอนเท่าวันเนี้ย เฮ้ย มีเสียง เฮ้ย ตอนนี้แป้งเจอกับ เจอกับผีที่เอาหัวโขกตัวเอง เฮ้ย เฮ้ยถ่านอยู่ไหน ถ่านอยู่ไหน ถ่าน ถ่าน เฮ้ย โอ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าส่องอย่าส่อง ตอนนี้เหลือถ่านอีกอันหนึ่งนะคะ โอ้ย my god ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน ห้องเล่นเกมนะคะ ก็ บรรยากาศ จะต้องหาถ่านนะคะ โอ้ my god เฮ้ย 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 ตอนนี้เสียง เหมือนมีอะไรคานมาเลยอ่ะ เฮ้ย เราต้องหาทาง โอ้ยเจอแล้ว อยู่แถวๆนั้น เจอแล้วนะคะอันสุดท้าย เจอแล้ว ตอนนี้เราหา หาประตู หาประตู อุ้ยอย่าเดิน ตอนนี้แป้งเจอประตูนะคะ เขาบอกว่า โอ๊ยไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้ มันไม่ใช่อันนี้ อันนี้มันลึกลับไป ไม่มีสัญลักษณ์ เปิดไม่ได้อะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครอยู่ในนั้นนะอย่าแกล้งนะ เฮ้ยมันมีคนนอนอยู่อ่ะ โอ้ย เฮ้ย ไม่นะ เอ้ยเราได้ ตอนนี้เราได้ของมาครบแล้วนะคะ ก็ เราต้องวิ่งออกจากที่ อย่าอย่างเงี้ย ไอ้บ้า นี่เลย ออกแล้ว ที่บัตรอยู่ไหนอะ
น้องๆทั้งสองคนนะครับทั้งน้องจับจางและน้องแป้งก็ได้ทำภารกิจของเรานะครับในการเข้าไปหาความจริง หรือ True ก็เล่นกันโง่ๆอย่างนี้ฮะขอถามคนแรกของเราก่อนว่าเข้าไปนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าน่ากลัวน่ากลัวมาก
อืม
บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกับตอนกลางวันนะคะจะบอกว่าเป็นคนที่เล่น
อืม
outlast มาก่อนนะแต่ว่าใช้ชีวิตจริงในความมืดขนาดเนี้ยมันมันจะน่ากลัวมากขนาดเนี้ยก็บอกว่าไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
มีมีจงมีตรงไหนหรือข้างในไหมที่แบบว่าตกใจที่สุดเลยไม่ไหวแล้วตรงนั้นอ่ะ
ความจริงอยากจะบอกว่าตกใจทุกช็อตเลยนะแต่เป็นคนที่แบบยิ่งยิ่งกลัวมันจะยิ่งพูดไงเหมือนพูดระบายออกมาร้องเพลงออกมาแล้วมันจะทำให้ความกลัวลดลงนิดนึง
อ่า คือ คือออกแนวว่าพอกลัวมากๆนี่เกรียนแตกครับเดี๋ยวมาทางน้องแป้งบ้างเป็นไงฮะบรรยากาศภายในคือต้องบอกบอกก่อนว่าน้องแป้งเนี่ย จะคนละอารมณ์กับจับจางคือหนึ่งเลยเราให้ไปคนละทางนะครับสองจับจางเนี่ยอาจจะคุ้นทางอยู่แต่ว่าน้องแป้งเนี่ยไม่คุ้นกับที่นี่รู้สึกยังไงบ้างฮะ
บอกเลยว่ามันน่ากลัวมาก
ยัง
คือแป้งอะใส่คอนแทคเลนส์แล้วคือมันมองไม่ค่อยเห็น
อ่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะใส่คอนแทคเลนส์มันต้องมองชัดสิ
คอนแทคเลนส์อะมันมองเวลาตอนเช้าอะมันจะโอเคมันจะสว่างแต่ว่าพอมองตอนกลางคืนเนี่ยวิสัยทัศน์ในการมองเห็นตอนกลางคืนมันจะลดลงข้างในอะมันมืดมากแล้วคือถ่านเนี่ยก้อนเท่านี้วางเตี้ยว
อ๋อ อืม ครับ อ่า
แล้วใครจะไปเห็น
แล้วมีมีช็อตไหนไหมที่ตกใจที่สุด
มีตอนที่ไปเอากระดาษนี้นี่ว่าตกใจแล้วมีศพนอนอยู่นะแล้วก็ไปดึงมาแล้วก็ว้าว
ครับ อ๋อกระดาษกระดาษนี่อยู่ที่ศพ
ใช่
อ๋อ
มีศพเน่าๆแต่ที่ตกใจมากกว่านั้นคือตอนที่เราวิ่งออกมาเนี่ยแหละแม่งพวกไหนก็ไม่รู้แม่งวิ่งกรูเข้ามาแล้วก็จะแบบว้าว
ศพเน่าๆด้วย ครับ คือคือตอนเข้าไปไม่ค่อยมีอะไรอ่าแต่พอได้กระดาษความจริงมาแล้ว
เออเหมือนมันปลุกมันปลุกระดมมัน
ตอนขากลับ อ๋อเหมือนแบบออมาเลยออเซนออมิดจะมีกิจกรรมมีคลิปมันๆโดนๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับในช่อง
ใช่
Online Station ของเรานะครับมี โอ เอส Caster มาร่วมมาแจมนะครับแล้วก็มีทางพิธีกรหน้า
มน
มันมันหมองแล้วอะตอนนี้มันจะร้องไห้ยังไงฝาก Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับยังไงวันนี้ผมชมคงน้องแป้งน้องจับจางต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ